มากันถึงเรื่องนี้มาอัปเดตกันต่อคุณจำได้ไหมฮะคุณผู้ชมจำได้ไหมครับผมเล่าเรื่องราวของ Tracy morgan นะครับนักแสดงตลกชื่อดังที่โดยสารรถเนี่ยแล้วเจอรถบรรทุกของของห้างวอลมาร์ทเนี่ยชนนะฮะมาอัปเดตกันครับว่าอาการล่าสุดของเขาเนี่ยการใช้ชีวิตเขาเป็นอย่างไรครับ
อ๋อฮะ
And leaning on a walker as he got
Tracy morgan นะครับนักแสดงตลกวัย
New
สี่สิบห้า ปีนะครับเมื่อเดือนมิถุนายนเนี่ยได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับบาดเจ็บสาหัสล่าสุดก็มีรายงานว่าเจ้าตัวกำลังกายภาพบำบัดแล้วก็กำลังหัดเดินนะครับเพื่อจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ ย้อนกลับไปนะครับเธอเขาได้รับบาดเจ็บอะไรบ้างนะฮะได้รับบาดเจ็บทางสมองเอ่อกระดูกโคนขาหักจมูกหักซี่โครงหักนะครับหลังจากโดนรถบรรทุกของห้างวอลมาร์ทเนี่ยพุ่งชนเข้ากับรถที่เขาและเพื่อนอาศัยมานะครับซึ่งเพื่อนเขาเองก็เสียชีวิตด้วยก่อนหน้านี้ Tracy morgan นะครับได้ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อโดยการนั่งวีลแชร์นะฮะตอนนี้เบเนดิกต์ฮะทนายความส่วนตัวของเขาได้กล่าวว่านักแสดงชื่อดังก็สามารถฟื้นตัวนะครับอย่างช้าๆเคลื่อนไหวได้ได้ด้วยตัวเองแล้วสามารถเดินได้บ้างโดยไม่ต้องอยู่บนวีลแชร์ตลอดเวลา นะฮะทางทนายความก็ยัง confirm นะครับว่านักแสดงชื่อดังอาจจะไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามเดิมเพราะว่าอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยรุนแรงมากนะครับอย่างไรก็ตามครับ Tracy เองก็เป็นนักสู้และก็พยายามทำกายภาพบำบัดอยู่แม้ว่าจะมีอุปสรรคที่ทำให้เขาท้อแท้ใจบ้างก็ตามครับ ล่าสุดเขาเองก็โกรธมาก Tracy โกรธมากนะฮะที่ทาง Walmart เนี่ยกล่าวหาว่าเขาเองเนี่ยมีส่วนในการที่ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้เนื่องจากในวันเกิดเหตุนั้น Tracy morgan ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยทำให้เขาต้องบาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็ Tracy เองก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ทางห้างดังอย่าง Walmart จะออกมาพูดแบบนี้ครับ
Could see it.
Oh, that's interesting.
I look trustworthy. They say he ain't commit that crime.
อืมมันก็คงเป็นเรื่องราวของกฎหมายแหละเขาก็ต้องปฏิเสธเต็มที่ว่าเขาไม่ได้ผิด
ใช่ ถูกก็ต่างคนต่างผิดกันคนละครึ่งอย่างนั้นแหละเนอะ
อืม ครับครับ
อ่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะกับ Hi So Happenings ค่ะ
ครับ